เราเป็นพรรคที่พี่น้องประชาชนเชื่อมั่น ว่าเราพูดอาจจะน้อยกว่านโยบายที่มีอยู่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเราทำมากกว่าสิ่งที่เราพูด เราไม่อยากพูดมากๆ แล้วทำไม่ได้หรือไม่ได้ทำอยากพูดมากๆ แล้วทำไม่ได้หรือไม่ได้ทำมากๆ แล้วทำไม่ได้หรือไม่ได้ทำนั้นผมเรียนท่านว่าท่านมั่นใจได้ เราได้พิสูจน์ตัวเราเองมาแล้วว่าในหลาย ๆ เรื่องที่เราพูดไว้เราจะทำถ้าเรื่องนั้นเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน สิ่งที่สำคัญที่เราต่างกัน แม้นจุดมุ่งหมายที่ฟังดูแล้วก็คงจะคล้ายกัน ก็คือรัฐบาลเริ่มต้นที่โลกของความเป็นจริง อยู่กับความเป็นจริง แล้วพัฒนาจุดบกพร่องจากความเป็นจริงให้มีอะไรที่ดีขึ้น รัฐบาลไม่ได้มองสิ่งที่เป็นความฝัน แล้วก็อยู่กับความฝันเป็นความฝัน แล้วก็อยู่กับความฝัน แล้วก็ทำความฝัน แล้วก็อยู่กับความฝัน แล้วก็ทำให้ความฝันนั้นบรรลุได้ยากลำบากแม้มันจะสามารถประสบความสำเร็จได้ในบางส่วนบางด้าน